สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดินหน้าอาเซียนกับเราสองคนดิฉันทันชนกจงยศยิ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์ค่ะ วันนี้นะคะ ASEAN Direct เราจะไปกันที่ประเทศมาเลเซียค่ะ คุณ Nor Baizura Basri นะคะ
ค่ะ
จะมาเล่าถึงผู้นำระหว่าง สอง ประเทศคือมาเลเซียและสิงคโปร์นะคะมีความคืบหน้าเรื่องรถไฟความเร็วสูงค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไป ASEAN Headlines กันก่อนค่ะ
มาเริ่มต้นที่ข่าวสารจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ มีพาดหัวจากหนังสือพิมพ์ The Straits Times บอกว่า No new maids to Middle East says Indonesia อินโดนีเซียนะคะประกาศยุติส่งสาวใช้ไปทำงานที่ตะวันออกกลางทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประเทศเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นการตอบโต้ด้วยกรณีที่ซาอุดิอาระเบียประหารชีวิตหญิงอินโดนีเซีย สอง คนค่ะบรรดา ยี่สิบเอ็ด ประเทศนะคะที่จะไม่มีสาวใช้อินโดนีเซียไปทำงานแล้ว นั่นก็คือซาอุดิอาระเบียแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีชาวอินโดเนี่ยไปทำงานที่นั่นเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กาตาร์ บาเรน แล้วก็อียิปต์ค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยมาตรการนี้นะคะจะมีผลบังคับใช้ภายใน สาม เดือน แต่ว่ารัฐบาลอินโดนีเซียบอกว่าคนที่อยู่อยู่แล้วเนี่ยไม่เป็นไร อนุญาตให้ทำงานต่อเพียงแต่ว่าจะไม่มีการส่งไปเพิ่มแล้วนะคะ ถือว่าเป็นประกาศถาวรเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยอินโดนีเซียเคยยุติการส่งคนทำงานในบ้านไปยังตะวันออกกลางที่โดยเฉพาะที่ซาอุดิอาระเบียในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด แล้วนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
มีรายงานมาเยอะ ประชาชนก็ร้องเรียนมาเยอะว่าไปทำงานที่นู่นแล้วเนี่ยก็ถูกทำร้าย ถูกริดรอนสิทธิมนุษยชนนะคะ ซึ่งอินโดนีเซียก็ร้องเรียนไปหลายรอบ แล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไข นอกจากนี้พลเมืองอินโดนีเซียที่ไปอยู่ที่นู่นเองนะคะ เวลาไปก่อเหตุอะไรเนี่ยโดนประหารชีวิตด้วย เพราะว่าที่นู่นเนี่ยแน่นอนว่าเขาบังคับใช้กฎหมายอิสลามในการปกครองประเทศนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะเข้มงวดค่ะทีนี้นอกจากจะไม่ส่งไปตะวันออกกลางแล้วนะคะ ทางรัฐบาลอินโดนีเซียยังบอกว่าจะมีการออกข้อจำกัดเกี่ยวกับการส่งคนทำงานในบ้านไปยังประเทศในเอเชียแปซิฟิกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ มาเลเซีย หรือว่าฮ่องกงนะคะ เพราะว่าสาวใช้อินโดนีเซียก็ถูกทำร้ายเยอะเหมือนกันค่ะ ทีนี้แล้วเนี่ยตอนนี้นะคะกำลังตั้งคณะทำงานร่วมกับประเทศในเอเชียแปซิฟิกค่ะ เพื่อหารือว่าจะมีมาตรการอะไรขึ้น ทางอินโดนีเซียบอกว่าคือจะไม่ส่งออกสาวใช้ก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไปทำอาชีพอื่นอย่างเช่นพ่อครัว คนขับรถพี่เลี้ยงเด็ก ผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ ก็จะสามารถส่งออกไปได้ค่ะ แต่ว่าจะต้องได้รับการ train เพื่อให้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านก่อนทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของอินโดนีเซียนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยตามกฎหมายของอินโดนีเซียแล้ว สามารถยุติการส่งคนงานไปยังประเทศที่ถ้าเกิดเขามองนะคะ พิจารณาแล้วว่าลดคุณค่าความเป็นมนุษย์ และเกียรติภูมิของอินโดนีเซียค่ะ ทีนี้ก็เลยปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่อินโดนีเซียเนี่ย ตระหนักมากกว่านะคะ แต่ว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะพูดถึงการประหารชีวิตเนี่ยอินโดนีเซียก็เพิ่งประหารชีวิตนักโทษคดียาเสพติดชาติอื่นเหมือนกัน
ค่ะแต่ละชาติก็มีแต่ละเรื่องต่างกันไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ประเทศกัมพูชากันบ้างดีกว่าค่ะอันนี้สำหรับคนที่ชอบบริโภคเนื้อสัตว์ประเภทต่างๆนะคะพาดหัวจากหนังสือพิมพ์เดอะพนมเปญโพสต์ค่ะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
medium rare or at risk ชาวกัมพูชายังนิยมบริโภคเนื้อสัตว์ป่านะคะที่ตลาดเช้าบ้านลุงจังหวัดรัตนคีรีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกัมพูชาค่ะมีแม่ค้าคนหนึ่งชื่อไวโซเคงขายเนื้อเก้งคือเขาไม่ได้ขายธรรมดานะวางหัวเก้งโชว์ไว้บนเขียงเลยนะคะแล้วก็มีเนื้อหมูป่าเนื้อทรายกวางป่าแซมบ้านะคะแม่ค้าออกมารับประกันด้วยว่าคุณภาพเนื้อสัตว์ป่าเหล่านี้เนี่ยอร่อยแล้วก็ดีมากทีนี้ในกัมพูชาเองเก้งและหมูป่าไม่ได้เป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์นะคะแต่ว่ากวางป่าแซมบ้าค่ะเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่ระบุไว้ในสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือว่า
อืม ค่ะ
ไอ ยู ซี เอ็น นะคะก็อย่างไรก็ตามนะคะสัตว์ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินของรัฐดังนั้นการค้าขายเนื้อสัตว์ป่าเหล่านี้ในกัมพูชาจึงผิดกฎหมายแต่ก็ดูเหมือนกับว่าทั้งแม่ค้าพ่อค้าและก็ลูกค้าไม่สะทกสะท้านค่ะยกตัวอย่างนะคะแม่ค้าเล่าให้ฟังว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเธอซื้อเนื้อสัตว์ป่าจากพรานที่ไปล่าได้ทุกวันรวมกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมนะคะหมูป่าก็จะหาง่ายหน่อยแต่ว่าเนื้อทรายนะคะนานๆจะมีสักครั้งค่ะเธอขายกระต่ายเต่าตัวเงินตัวทองด้วยราคาเนื้อหลักๆนะคะอยู่ที่
ค่ะ
สองร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัมค่ะทีนี้ลูกค้าเนี่ยก็จะมีหลายประเภทนะคะซื้อไปบริโภคไปทำยาบางคนเนี่ยซื้อไปทั้งหัวเลยสมมติจับเก้งมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะเอาไปทั้งหัวนะคะอาจจะเอาไปตกแต่งบ้านค่ะแม่ค้าที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
ค่ะ
บอกว่าไม่ได้ขายเฉพาะที่ตลาดบ้านลุงค่ะแต่ว่าลูกค้าทั่วประเทศโทรมาสั่งทางโทรศัพท์จ่ายเงินผ่านมือถือด้วยนะคะทีนี้เนี่ยเธอบอกว่าการค้ายังสดใสถึงแม้ว่ามันจะผิดกฎหมายเป็นเพราะคอร์รัปชันเธอให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์เดอะพนมเปญโพสต์ทางโทรศัพท์นะคะบอกว่าต้องจ่ายเงินให้ตำรวจต่อต้านอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยหลายปีแล้วนะคะเดือนละประมาณพันกว่าบาทตำรวจก็ทำเป็นจะได้ไม่รู้ไม่ชี้นะคะเธอบอกว่าเธอไม่ใช่คนเดียวคนอื่นก็ทำเหมือนกันค่ะในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะกลุ่ม
ค่ะ
เอ็น จี โอ ที่ปกป้องสัตว์ป่าในพื้นที่บอกว่าพยายามจะจัดการกับเธอคนนี้สิบกว่าครั้งแล้วแต่ว่าไม่เป็นผลค่ะ
ยังทำอะไรไม่ได้เลย
ถูกต้องนะคะไม่ใช่แค่ที่ตลาดบ้านลุงค่ะตลาดอื่นๆในจังหวัดรัตนคีรีก็ขายเนื้อสัตว์ป่าอย่างแพร่หลายเช่นกันค่ะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีผืนป่ากว้างใหญ่การตัดไม้ทำลายป่าก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะจนทำให้จังหวัดกลายเป็นพื้นที่ในอุดมคติสำหรับพ่อค้าแล้วก็นักล่าสัตว์ผิดกฎหมายก็คือล่าได้ง่ายนั่นเองนะคะร้านอาหารบางแห่งก็ยังขึ้นเมนูสัตว์ป่าอย่างเปิดเผยด้วยค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าหลายรายนะคะเห็นตรงกันว่าทางการควรจะหามาตรการเพื่อหยุดการค้าเนื้อสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
เช่นอาบังคับใช้กฎหมายให้อย่างจริงจังให้การศึกษานะคะหรือว่าให้ทางเลือก กับพ่อค้าแม่ค้าไปประกอบอาชีพอื่นๆที่ได้รายได้มากกว่านี้ค่ะก็ต้องคอยดูกันต่อไป
ค่ะว่าจะมีมาตรการอะไรนะคะนี่เป็นเรื่องของเนื้อป่าผิดกฎหมายแต่ดิฉันจะพาไปที่เมียนมานะคะนี่ขายได้อย่างถูกกฎหมายเลยนั่นก็คือเนื้อไก่ค่ะพาดหัวจาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
The Myanmar Times บอกว่า เค เอฟ ซี first location will be on Bogyoke Aung San Road ตอนนี้นะคะ เค เอฟ ซี เตรียมเปิดตัวสาขาแรกในเมียนมาแล้วนะคะที่ถนนบอกยอกองซานในนครย่างกุ้งค่ะซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับตลาดโบชกหรือว่าบอกยอกนั่นเองนะคะแม้ว่าจะไม่มีการบอกวันที่ที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการตรงๆนะคะว่าวันไหนแต่ว่าถือว่าเป็น เค เอฟ ซี สาขาแรกที่จะเปิดในเมียนมาเลยแล้วก็เป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเจ้าแรกจากอเมริกาด้วยนะคะที่ได้รับอนุญาตให้มาเปิดทำการในประเทศเมียนมาค่ะ
ค่ะ คือทำเลแถวนั้นเนี่ยเรียกว่าทำเลทองคือตรงข้ามกับตลาดสกอตอีกชื่อหนึ่งของตลาดนั้น
ค่ะ อืม ค่ะนั่นเลยนะคะทีนี้ เค เอฟ ซี ก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยตั้งเป้านะคะกลุ่มลูกค้าก็คือกลุ่มชนชั้นกลางที่ตอนนี้กำลังเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยในเมียนมาค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะเดี๋ยวจะเปิดอีกหลายสาขาในนครย่างกุ้งค่ะแล้วก็วางแผนจะขยายไปเมืองอื่นๆด้วยสำหรับบริษัทที่เข้ามาเปิดนะคะก็คือบริษัท
ค่ะ
Yoma Strategic Holdings เขาลงนามข้อตกลงกับ เค เอฟ ซีค่ะแล้วก็บริษัทนี้เนี่ยนะคะเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่สิงคโปร์แต่ว่าเน้นไปทำธุรกิจในเมียนมาค่ะทีนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เค เอฟ ซี เข้ามาจะเจอกับคู่แข่งนะคะตอนนี้ที่เข้าไปเปิดแล้วคือร้านลอตเตอเรียของเกาหลีใต้ไปเปิดตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสิบสาม แล้วก็ขยายไปอีกเมืองนึงแล้วนะคะที่มันดาเลย์ค่ะตอนนี้ก็ถือว่าเมียนมากำลังเนื้อหอมเดี๋ยวต้องจับตาดูว่าหลังจาก เค เอฟ ซี แล้วเนี่ยแบรนด์หรือว่าร้านฟาสต์ฟู้ดของอเมริกันร้านไหนจะเข้าไปอีกนะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เค เอฟ ซี เหมือนจะเป็นผู้นำร่องนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะตอนนี้นะคะได้เวลาของ ASEAN Direct ค่ะคุณ Nor Baizura Basri อยู่ในสายแล้วค่ะ Good evening, bye. How are you?
Hello from Bangkok.
Good. Hi, good evening, Titi, Nikki.
Yes, so there's just a leaders retreat meeting in Singapore, right? So you have an update about this for us.
Yes, yes, I'll be talking about that.
Okay.
Okay.
Okay. Okay, Malaysian Prime Minister Datuk Seri Najib Tun Razak and his counterpart, Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong, have reaffirmed that both countries are fully committed to the success of the high-speed rail project that will link the Republic and Kuala Lumpur. The H S R project comprises of four hundred kilometer long route on a brand new line dedicated track that will allow trains to travel at least two hundred fifty kilometers per hour and will trim travel time between the two cities to ninety minutes compared with five hours by road and eight hours by conventional rail services currently.
Mm-hmm.
During the leaders' retreat as well, uh, both leaders, uh, however, said the project's initial completion target of the year twenty twenty will be reassessed given the scale and complexity of the project.
This project is first of its kind in the region, has received considerable attention both domestically and inter- internationally, with many countries offering to share their experience and expertise for the project.
Mm-hmm.
Uh, apart from that, uh, both leaders are also, uh, encouraged by the support and attention from the global community and look forward to further progress of this iconic project, which will boost connectivity, facilitate travel between two cities, and enhance business linkages, as well as improve people-to-people ties. Apart from that, they are committed to reduce congestion, uh, with Singapore uh, automating all motorcycle counters at the Woodlands and Tuas checkpoints by year end, uh, end of two thousand sixteen. And also, uh, sorry,
Okay. Mm-hmm.
Yes, please go ahead.
uh, and uh, apart from that, uh, Malaysia is also, uh, looking at introdu- introducing the radio frequency I D stickers in passport for Malaysian motorcyclists to allow for faster self-clearance. Uh, other than that, the leaders also need to work together to, uh, for the realization of full implementation of ASEAN Economic Community measures before the year end and to further deepen economic integration beyond twenty fifteen.
All right.
Okay. Thank you very much, Baizura, for your report this evening. Hope to talk to you again very soon. Bye.
You're welcome. Bye.
ค่ะก็เมื่อวานนี้นะคะนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์นายลีเซียนลุงนะคะแล้วก็นายกรัฐมนตรีนาจิบราซักของมาเลเซียเขามีการหารือกันนะคะแล้วก็ประกาศร่วมมือกันก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมมาเลเซียกับสิงคโปร์คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเดินทางด้วยรถไฟแบบเดิมๆเลยนะคะแปดชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ขับรถเนี่ยก็นานนะคะตอนนี้ถ้าเกิดมีรถไฟความเร็วสูงนะคะก็จะใช้เวลาเหลือเพียงเก้าสิบนาทีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ คือขับรถเนี่ย ห้า ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เส้นทางความยาวทั้งหมด สี่ร้อย กิโลเมตรค่ะ รางรถไฟสายใหม่นะคะ ก็จะให้รถไฟแล่นได้ด้วยความเร็วสูงอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ผู้นำทั้งสองชาตินะคะ ยังกล่าวว่ากำหนดการเดิมเนี่ยจะเสร็จสิ้นในปีคริสตศักราช
ค่ะ
สองพันยี่สิบ แต่ว่าอาจจะต้องประเมินอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าความซับซ้อนแล้วก็ความใหญ่ของโครงการนั่นเองค่ะ
ค่ะก็เป็นโครงการที่ฮือฮามากเลยนะคะถือว่าเป็นโครงการแรกในภูมิภาคที่พยายามจะเชื่อมโยงนะคะสองประเทศเข้าด้วยกันค่ะแล้วก็มีหลายประเทศนี่โอ้โหตอนนี้เสนอตัวเข้ามาเลยนะบอกว่าอยากจะมาช่วยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ค่ะทีนี้แล้วนะคะทั้งสองชาติก็ยังตกลงร่วมมือกันที่จะทำงานผลักดันให้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเดินหน้าให้ได้ในสิ้นปีนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ทั้งสองชาตินะคะ อยากจะลดการจราจรที่ติดขัดนะคะ ระหว่างด่านตรวจคนเข้าเมืองของทั้งสองชาติด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ
ค่ะ จาก ASEAN Direct นะคะวันนี้เราจะมาดูรายงานพิเศษนะคะที่ประเทศจีนค่ะถ้าพูดถึงไร่องุ่นนะคะเพื่อไปทำไวน์เนี่ย
อืม ค่ะ
เราจะนึกถึงประเทศอย่างฝรั่งเศสใช่ไหมคะว่าน่าจะมีเยอะค่ะแต่ว่ามีรายงานออกมาแล้วนะคะว่าตอนนี้ประเทศจีนกลายเป็นประเทศที่มีไร่องุ่นมากเป็นอันดับสองของโลกแซงหน้าฝรั่งเศสไปแล้วติดตามได้จากรายงานของคุณอภิเดชจันทรภูมิค่ะ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันจีนกลายเป็นประเทศที่มีพื้นที่ปลูกองุ่น ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิตไวน์เป็นอันดับสองของโลก ขณะที่อันดับหนึ่งคือสเปน และฝรั่งเศสอยู่ในอันดับที่สาม ตามที่องค์กรนานาชาติที่ศึกษาเกี่ยวกับไร่องุ่น ไวน์ เครื่องดื่มที่ผลิตจากไวน์ และสินค้าต่างๆที่ทำจากองุ่น หรือ International Organization of Wine and Wine ที่ได้ประกาศออกมา ตัวเลขในปี สองพันสิบสี่ ระบุว่าจีนมีพื้นที่เพาะปลูกองุ่นรวม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เฮกตาร์ หรือราวๆ สี่จุดเก้า ล้านไร่ ส่วนอันดับหนึ่งคือสเปนนั้น มีพื้นที่เพาะปลูกองุ่น หนึ่ง ล้านเฮกตาร์ หรือราว หกจุดสอง ล้านไร่ แต่อย่างไรก็ตามฝรั่งเศสยังคงเป็นประเทศที่ผลิตไวน์ได้มากที่สุดในโลก โดยเมื่อปีที่แล้วผลิตได้มากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านลิตร และโกยเงินจากการส่งออกไวน์ไปยังต่างประเทศถึง สองแสนแปดหมื่น ล้านบาท ขณะที่สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศผู้บริโภครายใหญ่ที่สุด หรือประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านลิตร ตามมาด้วยฝรั่งเศสและอิตาลี ทั้งนี้ประเทศผู้นำเข้าไวน์มากที่สุดในโลกคือเยอรมนี สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา ด้วยมูลค่าการค้าโลกที่สูงถึง เก้าแสนหกหมื่น ล้านบาท กลับมาที่ประเทศจีนซึ่งก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่ปลูกองุ่นรายหลักของโลกอย่างรวดเร็ว เพราะมีพื้นที่ไร่องุ่นเพิ่มขึ้นจากที่มีเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพัน เป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบัน ชองมารีโอรองจากองค์กรนานาชาติที่ศึกษาเกี่ยวกับไร่องุ่น ไวน์ เครื่องดื่มที่ผลิตจากไวน์ และสินค้าต่างๆที่ทำจากองุ่นระบุว่าชาวจีนมีพื้นที่เพาะปลูกหลายสิบ หลายร้อย หรือหลายพันเฮกตาร์ ที่เป็นเงินลงทุนจากชาวจีน แต่ใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกองุ่นจากออสเตรเลีย สหรัฐ สเปน ฝรั่งเศส และอิตาลี และปัจจุบันชาวจีนรุ่นใหม่หลายคนยังคงเดินทางไปยังต่างประเทศเพื่อศึกษาทักษะในการค้าขาย ขณะที่ทางการจีนเองก็กำลังพัฒนาศูนย์ฝึกอบรมของตนเองควบคู่กันไป ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
อืมนะคะ
เอาละค่ะไวน์จีน
ใช่ก็ต้องลองดูเหมือนกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะปิดท้ายนะคะ
ค่ะ
คุณ Nor Baizura Basri นะคะ มีเพลงมาฝากชื่อว่าเพลงปากายาค่ะ ศิลปินเนี่ยก็ร้องกันหลายคนนะคะ ชื่อเพลงมีความหมายว่า Believe อุทิศให้กับเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ ฝากหน้า Facebook เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาเซียนฟิโนมินอน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ